สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้าวันนี้มาล้อมปลาอีกพี่น้องพูนพอสุกกับพอปอมอยู่ในเพิ่นเข้าไปหาเพิ่นบ่ได้ โอ้
บอกตา
ตัวไง
ใส่เลย บ่แม่นแนวเลยหนาวดูบ่ ปลาก็ทับหน้าทับหลัง
ผู้ใดให้ใส่ดี
โอ้ยมันนั่น
กินหลายปานนี้
หลายเสียกะ
กินหลายให้โทษ เออของเรากินแล้วบ่ครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า วันนี้มาล้อมปลาอีกพี่น้องพูนพอสุกกับพอปอมอยู่ในเพิ่นเข้าไปหาเพิ่นบ่ได้ มันหกก็ได้ เพิ่นอยู่ใน มาล้อมปลา
มีรุ่นมีรุ่น
มันอันฮ้อนแน่ก็เลยพากันมาได้ เป็นหกฮ้อนๆแน่
มีรุ่นมีรุ่น
มีลุ้นมีลุ้นว่าซั่นพ่อสุกว่า
ปลาขังปลาขัง
จะ เหยียบไว้แน่นบ่ล่ะตีนแหสิจวดออกคืองวดนั่นเด้
มันอย่างไรนะ หาแดง
พี่น้อง มองหันบ่ได้จักโตเลยบัดนี้มาย้ายมามองใหม่ เป็นหูบมีปลาจักหน่อยว่าซั่น
เอ้าวันที่สองก็นั่นบัดนี้ หาสิ่งนี้
อยู่ข้างๆพ่อใหญ่มันข้างๆหลายอยู่
ปลาหยังวะ
เอาไปติดข้างทางฝั่งทางหนึ่งก่อนแมง
ปลาไง ปลาไหลขึ้นมั้ยขังไหม
หลายอยู่
ปลาเราไปแจกมันนี่ก่อน ตัวมันมีอยู่ เออ
โอ้โอ้โอ้พุ่น
ไปแล้วไม่ขันนี่
นี่หรอก เอาแยกเขาเลย
นั่นนั่น
โอ้ย
เอามือดังโป๊กเลย
จะปลาลูกไทย
ฮะ
จะลูกไทยวะ
พ่อใหญ่พุ่นถุงอยู่ไกลพุ่น
ใส่เรือนี่บ่
บ่ใส่เรือบ่ได้มันหก
โอ้ยหลุดมือก็ทอกันบัดนี้เอาบ่ได้ครับ ตัวไม่
มันมัดหันแล้ว
หลายตัวอยู่ ไปเรื่อยๆหรอก ว่าเอาไม้มาสักอยู่กลางเหนือใกล้ๆนะ
ได้หลายแล้วนะ
ครับผม
โอ้ยงุ้มเหียบ่เน็กกินตัวนี้ไหม
ท่านเด่นเนี่ยเขาใหญ่ยางมาก
พอมีก็ล่วงออกซั่นแล้ว
ลวงมันลวงนี่ยองมันเด็ด
ของเราเน็กมาแล้ว
ไอ้
พวกเขาเหียตัวนี้ ยันน้ำดังมัน
ดังหลายดีนะ ไปดูตลาดที่นั่นเป็น
มีแต่อีไทยติบัด
ไทย
ปลาขาวงามปลาตะเพียนมันมีคือเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่าน้ำมันหน่อย
กำลัง
เพิ่นนี่คันน้ำหน่อยบ่อยู่เด้เนาะ
เลาะอยู่น้ำดัง น้ำดัง
น่ะพอสุกจับเอาจับเอาอยู่
จับเดี๋ยวจับไปก่อน อยู่หลังแหบ ได้กินแล้วแล้วว่ะ อ่ะมันก็นะ
เหรียญอยู่
ไอ้โอ้ยยันอยู่ในขีดตุ่มนี่ตัวนี้ งุ้มยังตัวนี้หัง เป็นไปตัวดิ งุ้มเขายังไม่เห็นอยู่
มันก็ขึ้น โอ้
ออกตา
อีไทยตัวแบบไง
นี่ยังล่ะ
ครับ
น้ำอ่ะ โอ้
ไม่ให้กี่ออกบ่ละ
สองตัว
กดไงดิ
โอ้
มาเพื่อดังดิ
แต่รุ่นนี้
เออ มันล้มตาแห
รุ่นนี้ลูกมัน
เอาไปซักไว้ทางหลังพยาปอมมัน
ไปบอกฟังบอกฟังได้
น้ำมันกินไปอ่านมันเอาเนาะ
เน่าดอก
คือมันเขาลูกโตในวะ
นี่วะบัว
บ่อนคือคุณแม่มันเนี่ยตอนที่เดียว มันปลายังบอก
มาหอดเพิ่นขึ้นแล้ว
หากินง่ายมื้อนี้มันบ่มีปลา
เอาบ่มีจั่งใดเพิ่นยังคือได้อยู่
คือก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ทันได้
เพิ่นมาล้อม มัน
ยุติการแสดงเด้ ว่าเฮาสิเฮ็ดกินด้วยกันพอทันกินข้าวเช้า
เอาใส่นี่ก่อนให้ เทใส่ในนี่เลย
ใส่พี่หลายจังเห็นดี เอา นี่
โอ้เทบ่เอาโอ้ได้ปลาคอใหญ่นำมือต้นแหม
เบิ่งตามันกัน
กันนะ ไปปลาสุกว่าเบิ่งตาก่อนมันบอดบ่ปะนะ
ตาดีตัวนี้แม่
อันนั้นพ่อใหญ่
นี่
โอ้พี่น้องได้ปลาคอโดดตัวหนึ่ง
อุ๊ยตาย
มื้อนี้เต็มได้กินพ่อใหญ่
เมื่อวานนี่ปลาคอสองตัวดิ
นี่ดี
โอ้ยเฮาปลาคอไปกันเนาะ เพราะว่า หน้านี่มันแกงใส่หมากอยู่หุ่มมันแซ่บดิ
เอาใส่ถุงไว้ไปขังน้ำไว้พ่อใหญ่
ตัวใหญ่ๆ งั้นตัวเฮาสิกินเที่ย
ตัวใหญ่อยู่
มันบ่ปาก มันน้ำมันหน่อย ปกติมันต่ำแล้วดิ
ให้ป่นกับสมผักแก้วนี้
ส้มผักก็มาแล้วมื้อนี้มันจังคักโพดมื้อนี้
พี่น้อง
เอา
ที่ขอที่ก้อยที่พ่อใหญ่มัน
ทั้งก้อยทั้งปิ้งนั่นล่ะ
ทั้งก้อยทั้งปิ้ง
เพราะว่าเฮามาอยู่ป่ามดแดงคักๆดิมื้อนี้
เฮาก้อยปลาหยังพ่อใหญ่
โอ้ยเช้านี่อย่ามันลืมผักกระโดนคักซะ
ก้อยปลาสลิดติ
ปลาสลิด ปิ้ง
โอ้
นี่หมูก้อยปลาขาวอีไทย
ก็น่ะยกขึ้นนะพ่อใหญ่
นี่ คือปลาสลิด
ปลาอันนี้สลิดแท้เด่นบ่
สลิดแท้ๆเลยนี่บ่แม่นปลากระเดือดนางฟ้าเลยนี่นี่ปลาสลิดคักๆเด้อนี่
เออ
เออ
ปลาไทย
นี่จังแม่นปลาไทย ตัวใหญ่ๆเฮาก็ จะออกปิ้งออกหยังพี่เฮาก็สิก้อยสิฝานบ่วงมานี่
ปานบวก
ทันนกบ่บูตื่นแต่เด็กคือหยังนี่
เขาเป็นเจ้าของเนาะ
<laughs>
เขาเป็นเจ้าของ
เพิ่นนอนเฝ้าอยู่เทิงต้นไม้เนาะ
เอ้ยเห็นว่า ยิ้มเพื่อไหลนั่งจนว่าเหงานอนนะ
เขาเป็นเจ้าของ
เฮ็ดสุกหมกอยู่
เขาก็ต้องขอเขา
ป้าวะ
จากละหาน้ำมันนี่มี
หารัดดอกไม้กันเด้อ
เวียดนามนี่จังคักคือ
ปิ้งแล้ว มา
พอสุกกำลังปิ้งปลา
กันเด้
ปิ้งปลากาใหญ่เด้อพี่น้องมา
ปลากา ปลา หยังก็
ใส่เกียร์ตัวหลายๆเด้อใส่กระสอบหนึงพุ่น
ปลาสลิด ปลาสลิดปลา
ติดปลากา
ก็จะได้มาใหม่อีก
ขาว
เออดำเห็นว่านั่นโอ้ยไปว่าได้เด้อเสีย
โอ้เหยียบน้ำ
น้ำเย็นน่ะ
เอามา
พูดอ่ะ
ของขี่รถนี่เนาะ
แม่นใส่เลย
เออเอาเลยเลย
เสียบัดคนเสีย
โอ้
ว่า
โอ้อยู่ทางดักอยู่ทางดักพ่อใหญ่ทางดักทางดัก
ไป
ดักหมอเพิ่นดักคน
เออ
นี่วะ
บ่
เด๋ยวเบิ่งกัน
หลายี
เรากลุ่มใจเลยป่ะ ใจเยอะเด้เห็นห้างบุญไปได้
สิบ่ใส่อีกติพ่อใหญ่
เอ้ยหลายยังพุ่นละแดงครึ่งอยู่
พอไป
ปลาเป็นตอนนะยับออกจากนี้ยับออกจากนี้
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
ผมหลายมันเศร้าขมเลย
เมียน
ยับออกจากมดยับออกจากมดมาพี่
นี่
พี่น้อง
เราใส่พริกก่อนเด้อครับพี่น้อง บ่ใส่วัวได้หมดแดงกัดบ่เซาเสีย
โอ้พันที่ว่ากินบ่ได้อีกแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าของดิบป้าพี่น้อง
กินบ่ได้จังได๋
วางไว้เลยเดี๋ยวสิมัดเองดอกแง้มนั่น
อันนี้ก็
เทียมสดเด้อครับพี่น้อง เทียมสดหอม
งาม
งามครับ เราใส่กระเทียมแล้วเราก็สิบ่จำเป็นต้องไปใส่ หอมบัวดิ
น้ำร้อน
มัน
ล้างนั่น
แพงดิ ไม่ใส่ตัวนี้แทน นี่กินให้มัน นี่เจียมฉายหน่อย
สีหอม
ดูเถอะ มานำ เพราะว่า
เออ
พาไปหากินข้าวป่าพะนะ แต่งของยกขึ้นรถบ่ลงจักตู้เลยเกี่ยวกับหลังเอาเข้ากินกับบ่เหลียวเบิ่ง เลยเดี๋ยวมาให้นำไปมาเที่ยวได้กินปิ้งปลาน่ะก็สิได้กินอยู่หรอวะ ก็พอดี ยัง
ชูรส
น้ำเขาบ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาใส่มดแดงแทนแล้ว
พอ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 เออ เกลือก็ใส่แล้ว
แต่ว่าข้าวคั่วเขาทันใส่เด้
อืม เออหมดแดง
นี่ เจ้าเขาคิดว่าเขาสิใส่นิดน้อย แต่ก็บ่ใส่หลายดอก ของปลา กินข้าวอยู่ป่าพอดี เอ้ย คันเป็นจังมื้อนี้เขางามบักคักเด้
มันร้อนเนาะ เดี๋ยวเริ่มร้อน
แต่ว่าซุมื้อสมัหนาวแท้นี่เอามันขนาดเซาหนาวมันจักเป็นแนวใดเนาะ
แต่ว่าอีกเดือนหน้าอีก
โอ้ยเนี่ย ว่ามาอีกติ
หนาวเบิดปีทั้งบ่
มันก็บ่แม่นแนวแล้วที่หนาวรู้ปาน
โอ้ นี่มือสิบ่ซิมจะได้น้อเนาะ แต่แซ่บแท้
หนาวเย็นไม่สาคุณนะ สงกรานต์แล้วเรื่องมันสหนาว จังครับตัว
หนาวสงกรานต์เว้ยไปหากินบ่ได้แล้ว
เขาก็หากินแบบหนาว
เจ้าบ่นี้มางมปลาก็เฮ็ดดุงอยู่อยู่
เขาก็หากินแบบหนาวเนี่ย
<laughs> หากินแบบหนาวๆบ่ติ ผักเฮาบ่เน้นบ่ได้ดอกแต่ว่าเฮา กินกับบ่เด้อ
โจมปลากระโตกโจมหยังมันจังสิได้อัน
มาซิมพอสุกมาซิม
โจมปลากระโตกมันจังได้นั่นตัวมันจังเข่าตัว
โอ้ยแก้วจุงมาคักแน่ทับอันนี้
ตอนไปเจออีดีเลย
หวานเนาะ
โอ้ยอยู่คนอันนึง
นั่นพ่อ โอ้
เป็นได
น้ำละโตมตัวนี้
โอ้
ลำๆเดี๋ยวมันเนาะ
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บผักดานบ่
โอ้ย
เอาเดี๋ยวหาปลาขาวสู้กินจ้าพี่น้องบาด แนวกินแล้วละเด้อพี่น้องบาด
นี่หอม
พี่พักกับไปสุก
โอ้ยกินแบบหอมกิน
น่ะเด้อกลับเอ้ยแบบนี้มากินข้าวปลาแบบนี้
โอ้ บาดนี้ควน
ย่า
ปิ้งปลาแม่มือเด้อครับเนี่ย
เอาไปทางคนละพอทาง
อ๋อทางพี่ก็มีแล้วพี่
ก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลา
ครับ
ปันกัน
กวนกับกวนมาหาคนอย่างใดกวน
สมผักโอ้ปิ้งปลาก็ได้พ่อใหญ่ ยกขึ้นพอสุก
โอ้ยคุณครับ
อุ้ย
อุ้ยปิ้งปลา
ปลาคือทับหน้าทับหลังสิวะ
จากผู้ใดเขาใส่หีบบ่
<laughs> โอ้ยหัวไปคนละทางหมดเลยแม่
จาก ตาดีเงี้ยตาบอดโว้โว้ปลาใส่หีบก็ได้
อ่ะ กินข้าวค้างน้องพี่น้องมานี่มาเด้อมาเด้
เอา
โทษผู้ใดล่ะบัดนี้
อกินข้าวกัน
<laughs> เอามาเด้อครับพี่น้องเอาทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้แม่มาแล้วกินข้าวปลาแล้ว
ปวด ปลา มันไปดินในหีบมันเลยสับหัวมัน
ม่วนก็เจ้าไปทำงานก็เจ้าว่าอยู่ก็เจ้าว่าโอ้งานเร่งขนาดเลยพ่อบ่ได้ไปแต่ว่าอยากไปคักแต่ก็นะว่า เพิ่นแซ่บ
มันกินจังสีมันแซ่บพี่พอ
เพิ่นอยากว่ากินจังซี่ล่ะ
กินข้าวปลาน้ำทงมันแซ่บพี่บ่คือ
แต่เฮาก็แซ่บคือกันเนาะ
อยู่บ้านเด้เอา
ว้า
นี่กระเทียมสด เด้อนะ
รสแท้ดิ
มันกันนะ
มือมีก็มีมือบ่มีก็บ่มี
คุยลาบปลาเถินจะแซ่บแท้มันเด้
เอา
เดี๋ยวคำมัน
เอาออกกระหีบ
ป๊าด
แม่มุ้ยกินพร้อมเพิ่นนะเพียปิ้งปลา
โดนปลากระโดน
พี่เพีย
แก้วจุงมาแก้วจุงมา
กินเลยเอานั่นออกนั่งทางน้ำไผ่ปลอมไง
มันก็เรียกว่าลูกวัตถุตัว เนี่ย กลับ
เป็นแซ่บ
เอาออกจากหีบรถ
ปลาแดกบองอยู่ทางหมาไปปลอม
มือกำเขาก็บ่ได้
เอาให้แม่มุ้ยจำ
นั่นละพ่อนั่นนั่น
จะมากินหนวดพี่ชายสิเนาะไอ้ไผ มักคักคัก ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่ก็ บ่ให้ป่าเราเฮ็ดเองหรอก
เป็นไงเพิ่นสุก แซ่บค่ะ
เอาท่าดีวะ แซ่บ
ค่อนข้างมันเกิดจากกินปลาแบบนี้
กินปลาแบบใด
นี่
เอาปลานั่นตัวแซ่บแม่มุ้ยเจ้าคือบ่กิน
เอาออกหมดเลย
นี่พี่เนี่ยพี่เนี่ย
เอาลงเอาออกหมดเลย
เจ้ากินปลานั่นไว้เจ้าสิติดใจ
ปลาสลิดต้ม
แซ่บ
อ๋อว่างนี่ซะเนาะ
ไว้หั่นละวางหั่นละ
น้ำยางมาสิแม่ใส่กับก้อยปลามันจังถึงกันตัว
ไปล่ะ
ข้างหลังเจ้า
มันคือนั่นเบิดแต่น้ำยานะ
เอ้ย
มาไปซื้อไม่แต่
<laughs> มันจะไหนมันหนาวมันลงน้ำมันกินเนื้อหน่อยๆตัวแต่ว่ากินมันนั่น มันจะหนาวโพด
กินก้อยปลามันต้องมีน้ำยาดิขาเชี่ย กินหลายค่ะกินหน่อยขาเชี่ย
แม่น กินไรเสียขา
กินหลายขากินหลายขาเจ้าของ
กินไรเสียขา
<laughs> กินหลายให้โทษนะ
โอ้ บ่โทษป้า
บ่หยังดอกพ่อว่าถ้าเฮากินแล้วบ่ครับ กินแล้วครับมันจังให้โทษ กินแล้วนอนบ่เป็นหยัง แต่อย่าไปนอนตากหมอกกันละ <laughs>
ขอแว่นตาก่อนเขาบ่เห็นหุ่ง
เดี๋ยวนี้อากาศมันยังบ่ดี
ไม่รู้หอมมัน
มัน
เอาไปใส่เพิ่นนำนะ
ผมมีกลับในหันอยู่
มันเป็นให้ฟอร์มถึงบ่พี่
มันกลับในลาบเลยเราเป็นหยัง
แป้ง
นี่น้ำกัด
กลับในโตเลยหอม
ปลาสมพักก็เสียบยังไง
ปิ้งปลาสดๆนี่กินในเบิดเนี่ย สุดยอดได้ปิ้งสดๆเนี่ย
ฝีมือเถอะ สมพัก ทำสวยๆแบบนั้น
แจ่มสวยบ่แซ่บเด้แม่น
คันมันมีหลายๆที่เขาปลูกได้ดิ ที่ต้นผักไปขายก็เจ้าถามหาอีกดิ
เนาะ
กะละมังแม่พ่อเฮ็ดห่านขึ้นเพียงแอว ใช้ปลูกผักอีผักแป้น ปลูกใส่ขี้ดินบ่ได้ไก่พอปลอมหลาย
ไก่
ไก่มันกลัวขุมไห้เบิดแล้ว
ควบคุมไข่เล่นบ่เคลียร์ถมอ่ะ
กินผักแป้งกับไก่มันกินหอดจำเงาเลย
กะละมังเฮา อันแล้ว มันหัวมันใส่บ่ได้แล้วก็เอาขึ้นเอาดินขึ้นใส่ ปลูกเลย
มันบ่ละหลายคือจังเฮาปลูกอยู่ดินดิมันเป็นได้หรอก
มันเฮากับปลูกที่ดินบ่ได้เนาะมัน จังไดล่ะ
มันก็แน่นอินอีอยู่ในกระถางนั่นล่ะ
ไปตลาดยามใด พยายามเลาะหาผักแป้นบ่มีจักเสียเป็นได้วะ
มันปลูกบ่ได้ไก่เฮาหลายเนาะ
<laughs>
เราต้องซื้อตะข่ายมาอ้อมอีกพุ่นแล้วก็เฮาสิปลูก
อ้อมแล้ว
ตะข่ายนี่หล่อนมาอ้อมอีกเนาะ
ตัวใดหัวไปติดอันดังแหเฮาก็ต้ม
ตอนนั้นตัว
เบิดพอดีอ่ะ แม่มือ
แล้วอากาศกำลังดีขึ้นแล้ว
หางมันคือเป็นลายๆมันสุกบ่
ใส่บักเจียขึ้นน้ำจังหน่อยเด้อโอ้ย
เนี่ย เรากินตัวมันสุกเลย
เป็นสั่นแล้วมันสุกแล้ว
<laughs>
อาสลิดมันก็เป็นสั่นแล้วเนาะ
จะใช่อีกบ่
สุกหลายมันก็ใหม่บ่มันสุกแล้วมัน
สุกอยู่ดอก มันไม่เลียด
สุกหลายมันเปียมัน
โอ้ขนาดหน้าหนาวนี่สมดี
หนาวมันหนาวมันเย็นในยามคืนซื่อๆนั่นๆๆส่วน
สมบ่ได้สด บ่ได้สดผักมันซ้ำบ่กินว่ะ
อาหารแล้วเนี่ยหาบ่เห็น
เอานั่นละพ่อมันจังได้หลายมันจังได้คำไง ผสมมันได้หน่อย
มันผู้ใดเฮ็ดสมผัก
เนาะคือนัวดีแท้
บ่รู้จังได๋ก็ใส่ชูรสนำ <laughs> เอาเฮาก็บ่เฮาบ่ใส่หลายเกินเด้บ่ล่ะ
แม่น
แม่บ่ใส่บ่งดอกแม่บ่กินหมงที่รถ
กะให้มัน <laughs> แมวอยู่ชูรส
แม่ได้บ่ใส่
แต่ว่าแม่บ่พอมึงบ่กินดิ
ว่ามันคือยังเสียงคน
แนวกินนี่
เสียงผู้ใด
คนยัง
บ่คือยังเสียงผู้ใดเออคือว่า
จะมันยินอยู่
แนวกินนี่ขันบ่ใส่ผงชูรสนี่กินเข้าไปคำแรกหูจักเลย ตึ๊บเลย
ยองถงเป่าใส่ก็แซ่บเนาะ
นี่นั่นก็ทอดไก่ใส่แต่ซอสแล้วลืมใส่ผงชูรสให้ว่าคำแดกแม่งว่ะ
บ่ แตะก่อนพ่อแม่บ่พากินชูรสก็กินแต่เกียกับ น้ำปลากับน้ำปลาหยังดอกเค็ม
อืม
ก็คือจังแซ่บจังแล้วอยู่เนาะ
น้ำปลาไห
ไปเจอปลาไห
น้ำปลาอยู่ในไหเด้เนาะตะกี้น้ำปลา
เออ
ปลาไหก็มี
ตาหมีคือหยังเหรอ
เค็ม
ตาหมีเด้เนาะ
มันเกิดท่านเนี่ยมันสิมีกา
เออ
น้ำไม้กากิ่งทองมาแบบนี้เนาะ
แม่ จับมันเลยวะจับถึกปลาขาวอันพี่รามตัวนี้ไหม
อืม
มันอยู่ในไหแล้วเพิ่นเอาแนวนั้นยามนั้นเราได้เอามีดตอกขี้เกียจออกขี้เพิ่นอิหยังออก
ปลาไหน้ำปลาไหตะกี้เพิ่นก็บ่เฮาซื้อเป็นไหมามันก็บ่
ไหซองน้อย
มีรถบ่ผ่านผ่านแต่เกียร์เดียวเนาะ
เอาก็เข้มคักแต่พ่อตะกี้ไหมเข้มคักอีหลีดิ
รถจอดแล้วบ่
เข้มจนโอ้ย เจ้าก็บ่จักชูรสเนาะพ่อแม่บ่พากินเนาะ
มีรถซ่อง50ตังค์เคยเห็นอยู่
โอ้ย
ซองละสลึง
แม่นโดนเติบจังได้กิน
50ตังค์
แม่มือใหญ่ขึ้นมาได้ใส่ใบ5 บาทบ่
บ่ฮ้อน
จักเขาไปจักเขาลืม
แต่ข่อยยังบ่เห็น
เฮ้ยคือสิบ่เห็นตัวข่อยได้ใส่อยู่ใบ5
ข้อยเห็นอยู่แต่ว่าข้อยบ่ได้ใส่
บาท
เจ้าจะ
เฮาบ่มีติเป็นจังซั่นเฮา
เห็นอยู่แต่ว่ามันเห็นข้าวเดียวว่ะ
ได้ ได้ใส่อยู่ใบ5 บาทได้ใส่อยู่
เขาบ่เห็นจะได้บ่
ไปโรงเรียน ตะกี้ป.1 ป .2 มันผู้ใหญ่ดีเนาะคนตะกี้ผู้ใหญ่เนาะ
เห็นซื่อๆบ่ได้ใส่
บ่อืม
เป็นบ้าวเนาะป.1 ป.2 เนาะทำผู้ยังหน่อยบ่ยังบ่พอดิ
อืม
อ๋อเงินเหรียญบาทจะกินบ่มันเหรียญน้อย
เนี่ยได้6 สลึงไปโรงเรียน <laughs> กวนน้ำทางเลยเนาะ
มันสิไปเที่ยวเพิ่นไปเที่ยวสลึงหนึ่ง
ดีใจเนาะ
คันยามไปแข่งกีฬาบ้านขวาวตัวข่อยได้เทื่อละ6 สลึงเ
ตะกี้
6 สลึงก็ได้หลายเลยเด้
ทื่อละ50 ตังค์
เฮานักเรียนป.1 ป.2 ตะกี้มันผู้ใหญ่ดิ
60ตังค์ก็ได้หลายเด้เนาะ
เออ
พ่อปอมคนผู้น้อยดิพ่อปอมคนตะกี้ผู้ใหญ่ดิป.1 ป .2 เป็นบ่าวเลยนะ
ใหญ่ บ่ซีผู้ใหญ่คัก ก็ได้4 บาทไปเลย
เออ4 บาทได้หลายเลยเด้นี่
ได้ที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นไปดีดขึ้นแล้ว
อืม
ได้ที่หนึ่งแล้วได้4 บาท กับสมุดทนเสมา
จะมาแต่ถึงวันกันได้
แต่ยังเขียนหนังสือบ่ออกได้แต่สมุดมาบัดนี้แม่ไปเฮ็ดว่าวอีแกก
คันยามเปิดเทอมใหม่เพิ่นแจกชุดนักเรียนโอ๊ยปีใดข้อยให้ปีนั้นข้อยบ่ได้นำหมู่จักเที่ย
จังไรดิข่อย
อืมเขาดอกก็รวยก็บ่ได้
ข้อยอยากชุดอั่นข้อยอยากได้นุ่งชุดอั่นมันเป็นอั่นสายอั่นผ่านขึ้นมาทางเทิงแหม
เออเออ อืม
มันบ่ได้ดอก
นั่นล่ะข้อยบ่ได้จักเที่ยข้อยไห้ว่าซั้น
ไปได้ตลอด
ข่อยได้ตลอดด้วยกันผ้าแจก
กระโปรงอั่นสีอั่นออกเขียวๆจักหน่อยเนาะ
อืม ไปได้ตลอดเพื่อน
ผ้าแจกนี่ได้ตลอดได้ข่อย ขึ้นมาไงพุ่นบางเทียบ่นุ่งเอาใส่คอแล่นฮอดหน้าพุ่น
เรื่องข่อยเรื่องได้ตลอด
บ่ได้เกี่ยว
ผู้ใดบ่ได้ผู้นั้นเพิ่นมีเงินเด้
นั่น
อืม
ได้แต่ผู้เคยได้แหมพ่อใหญ่สุข
ข่อยบ่ได้เกี่ยวของแจกโรงเรียน
อืม
บ่แม่นเขาเจ้าตรวจสอบอยู่
มันมึนโพดเขาบ่ให้ชื่อบ่
คันยามมัน
มันเป็นนำครอบครัวบ่มี
เห็นครูถืออั่นชุดนักเรียนสิมาแจกโอ๊ยเหลียวเบิ่งว่าซั้นอยากได้บ่ได้จักเที่ย
ฐานะ ปลามันเหมือนว่า
ให้หมาซั่น ข้าควายไป นั่น
นั่นพ่อใหญ่นี่
ปลาขาวมันกว้างกลางหลาย
เราบ่เบิ่งเนาะ
ข้าบ่ ข้าก็
เห็ดคือบักลังเลยบ่ ฮะ คือเห็ดคือบักลังเลย
เอาลงบ่
พ่นน้ำอยู่พุ่น
กินแต่ท้องมันไม่พอจะไปกินอะไรเออ
อื่นเขาบ่ต้องยำ
นั่นก็ออกมาแล้วกลางแล้วยังเอาเข้าไปอีกอยู่
กินปลาขาวยังกินนั่นนั่นกินแต่ท้องมัน
ปลาบ่อึดดอกว่าบ่ต้องกินกลางดอกกินแต่ตอนมันแต่เหนียวก็พอ
กินอันเนี้ย ก็ถามยี่ท้อง
อืม
เอาเลยกินเลยกินเลย
แสดงว่าท่านออกนี่
พุ่นหลายอยู่พุ่นปลา
กินแต่เหนียวก็อิ่มพอบ่ต้องไปกินกลางมัน ปลาเฮาหลายอยู่
ตักน้ำแล้วก็
จ้ะสมผักเป็นแนวบ่มีกลางจ้ะ
ลงไป
เจ้าสมผักอันนี้อันตรายที่กินเข้าไป
ไปยัง
เอาไป ไปปอม
จะว่าสมผักหยัง
พักเปลี่ยน
สมผักแป้นสมผักเสียนน่ะ
เอาตั้งหันละข้างๆอย่าไปพุ่นบักแก้วมันสิกิน
ข้างนี้ก็ได้ ข้างพ่อเห็นขั้นลงดี ต่างเป็นงามตัวอย่าง
สุดยอดเลยป่ะ
ท่านลุง
อืม
ยังอ่ะ
วันนี้มากินข้าวปลา อากาศก็บ่หนาวเนาะเป็นร้อนเนาะพะสุกเนาะ
อยู่ในป่าไปเลย
แต่ก็พอดีพอดีกับลงน้ำ
พอดีพอดี มันไม่ร่มมันก็พอดีครับมันร่มมันแห้งมันจังหนาว
<laughs>
นี่มันบ่ร่ม
ลมตึงตึงมาเอ้ย
ไปขาต้มอุต้มอุกุติต้มอุตุสิมอยู่เลย ให้บอกมันผ้ามันหนาวดู
เออ
มันอยู่ใส่กรมอุตุว่ะ
อยู่ขอนแก่นน่ะ
ไปเผาตึกมันถิ่มมา
ท่านลุงดีใจห้อง
ไปเผาตึกถิ่มมา หนาวดูไหม
อืม
มันตัวไข่กรมอุตุตัวไข่ขายไข่ดิ ต้องเปีย แล้วถ้าอุณหภูมิลดแล้วขี่รถมาบอกก็
อืม
คุยคุยคุย
เว้ย
อย่าจำ
ข้อข้อเล่าอยู่เป็น
ยำดีๆตัวมีเสียหลายอยู่ไหม
เป็นงาม
เนี่ย
อืม คันกินบ่ได้หมอนั่นลงขัวเลยเด้อนั่น
บ่ได้
นี่อ่ะ
นั่น
มันก็สีดำเนาะ
เว้ยดำเราล้างออกได้
แล้วบอกตัวนี่
ไม่ไปบ่
มี
กระดังขึ้นตัวละไม่เอาอยู่นี่ไหม ตัวก็จะเปรี้ยวดอนนี่
มันก็จะฟังได้แต่ผักกันนะ เอาลงทองลงกันยังเกี่ยว
<laughs>
แล้วประกอบแล้ว แกงไปหุ้มอีกสักหาตัวไหม
เออ
ไปหาไปหุ้มมาไปเอาแมงกกไปไหมไป
<laughs> มันเป็นสายพันธุ์ของมันอยู่ดิ
แล้วบ่กินหรอกก็
ต้นเนื้อต้นบ่เนื้อเนาะ
ต้นนี้กันเนื้อจ้อย
มันผักหุ้มเหนียอยู่
อืม เนื้อหลาย
เรื่องหนึ่งมันว่าอย่าปอกเปียวคัก
อืม
มันปอกคักมันไม่หมองจับดึงมันนะ
<laughs>
เพิ่นมาเทียบเพื่อน
เพื่อนหนึ่ง ผู้หนึ่งปอกคักโลดกาว่าจับขึ้นมากินเลยยำเลยพะนะ
ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาแต่อันในมัน
แม่นมันมักบ่คือกัน
เอาแต่ใน
คันเราเปียวไว้น้ำแหน่มันนี่ได้จับหูดไหมพ่อ
ผมโมโหที่ผมยำหมดเลยดิ
<chuckles> เหี่ยมแล้วเอากองไว้เฮ็ดอูอยู่ <chuckles> ยำแล้วดูดกินแต่น้ำมันแหม
ต้องเลยพอ กันลง
ลงแล้ว
แล้ว
แล้วก็ยังข้างข้อให้กินอะไร
เว้ยไม่ต้องเป็นห่วงดอกคนเกิดปีหมาเนาะ
อืม
ปีนี้ปีงูนี่นี่ ห้ามเลียข้านเด้อ เอามาจะใส่อีก
แล้วหัวเขียว
แต่เก่าคันเสียงดังสิว่าแต่ไปตอมแนวเดียว <laughs> ซุมื้อมันบ่มีดอก
แม่เนี่ย
บ่ต้องไปคิดหยังเลย
มันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วทุกมื้อ
แต่ปวดท้ายก็แล่นเข้าในบ้านพู้นเนาะ <chuckles>
โอ้ย ไม่บอกดอก
เอ้าพ่อใหญ่เจ้าก็จะมาขวดคักขวดแหน่แท้
มีเราส่วนน้ำเรา
มันกว่าเอาน้ำมันยานบ่น้ำบ่เต็มตะปี้
<laughs>
เสียบเนาะ
สาหลวงพ่อได้เป็นผู้งุ้มตอนหรอก
<laughs> พ้อโตแล้วออกเลยว่าติ สาน้ำบกแล้วให้ผู้อื่นงม
กินอยู่ดอกแก้วเอ้ยอยู่หั่นละ อย่าหลายอยู่ดอก
ไม่บอกให้
แก้วจูงหมาเด้อ
ผู้เฝ้าเฮียนให้ก็จักเฝ้าได้บ่ได้ดอก
นี่ให้เน่า
นอนอยู่เทิงอั่นโต๊ะ
นอนทั้งโต๊ะ
เอาคอหย่อนลงโต๊ะ
คันบ่มีใครบักล่างแลนก่อนมันก็บ่แลนเนาะยามเขาหาไล่คนเนาะ
มันพา
แนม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 
มัน แล่นตันไว้มันบ่ให้บักหรั่งไปกัดเขา
มันพาอันเขาอะไรใกล้เจ้าของ
มันแนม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 มันหาแลนของเขาด้วย
อา อืม เอาพ่อใหญ่บัด
นะ
แซ่บคัก
ส่วนมันก็ย้ำเมาคักอยู่แต่ว่าหังบ่ไปกัดไปหัวไปหยอกเขาบัดนี้โอ้
โอ้อี หมานางเอกเนาะอีใครเนาไหม บ่แม่นหมาดาวไล่เนาะ ดาวไล่ <laughs> ดาวไล่บ่เห็นเนาะดาวไล่เสียไหม
เขาถ่ายกินใกล้เจ้าของนางคายมาอยู่กันไปหาเขาไปหยอกเขาบ่ได้แม่ปอ
ค่ะ
ย่านที่สิห่วงไก่เจ้าของบัดนี้ อ๋อหมานั่นเนาะ
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เราก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วบัดนี้เราก็สิ ไปใส่ว่าใส่ก็จังไว้กันอีกเทื่อนึงเด้อครับ ก็สำหรับมื้อนี้ ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ